พระธรรมเทศนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ตอน บุญข้าวสาก ญาติวงศ์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วนั่นน่ะ ที่พูดถึงเรื่องญาติของพี่น้องทั้งหลาย มีทุกๆคนนะ ที่หวังพึ่งท่านทั้งหลายที่เป็นญาติของท่านเหล่านั้น เวลาญาติมาทำบุญให้ทาน คอยรอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติที่มาบริจาค ทำบุญให้ทาน ในติโรกันทกันทสูตร บอกไว้อย่างชัดเจนว่า อ่านดูแล้วแหม น่าสลดสังเวชสงสาร คือสัตว์โลกมีญาติมีมิตรแล้ว ไม่หวังพึ่งใคร วิ่งมาพึ่งญาติตัวเอง ถ้าญาติเป็นคนใจจืดใจดำ ทางนั้นมา ก็หมดหวังกลับไป ทีนี้ เราสลดสังเวชนะ ถ้าญาติเป็นคนใจบุญใจกุศล ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นั้น จะผ่านกระทั่งจนไปถึงสวรรค์ได้เลย บอกในคัมภีร์ ติโรกันทกันทสูตร เราอ่านเนี่ย แต่ก่อนท่องได้หมดจนกระทั่งสูตร เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้ว มาอาศัยอยู่ทุกแห่ง มาอาศัยอยู่ทุกที่ คอยรับส่วนบุญอุทิศกุศลจากญาติทั้งหลาย นั่นสิ ที่น่าสลดสังเวช ถ้าญาติเป็นคนใจจืดใจดำ น้ำขุ่น แล้วพวกเปรตนั้น ก็กลายเป็นคนที่หมดหวังกลับไป มาแล้วกลับไปด้วยความหมดหวัง อันนี้ ก็รู้สึกว่าสลดสังเวชเหมือนกัน พวกเปรตทั้งหลาย บางคนรับแล้ว ไปสวรรค์เลย สดสดร้อนๆก็มี ผู้ที่เบากว่านั้น ก็พ้นจากความเป็นเปรตไป เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติขึ้นไป ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่พี่น้องทั้งหลายระลึกถึง แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะฉะนั้น เรามีญาติทุกๆคน ต่างคนก็ต่างทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วจมนะ เรื่องของกิเลสตัณหา ความชั่วช้า ลามก มันดึงลงตลอดนะ ทีนี้มันยากจริงๆ ก็คือเรื่องของความกิเลส มันเป็นครูสอนโลกอยู่ตลอดเวลา อาหาร การบริโภคที่อยู่ร่วมกันไปแล้วนั้น พอตายเป็นผีเท่านั้นน่ะ มาก็มานั่งเฝ้าญาติ แต่ก่อนก็กินข้าวร่วมวงกัน อาหารทุกอย่าง ร่วมวงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด พอตายแล้วเป็นอื่น นี่ในคัมภีร์บอกชัดเจน มาแอบอยู่ตามข้างฝา ข้างในข้างนอกบ้านบ้าง ประตูบ้านบ้าง ท่านบอกไว้หมด เวลาญาติรับประทาน ก็มาจ้องดูญาติ ไม่เห็นจะว่าไง แบกความหิวโหยกลับไปด้วยความเสียใจ จึงน่าสลดสังเวช สูตรนี้บอกมาชัดเจนมาก อุ้ย น่าสลดสังเวชจริงๆ